สวัสดีครับ ซุบซิบหมอลำครับ
เข้าข่าวกันเลยนะครับ FC ฮะ พวกฉันเสียงไหลอยู่จ้า แต่พอดีว่าดิฉันงานหลายกว่าคนเสียงดี เอ้า นั่น คันได้สูน นอนเต็งจุดๆๆอยู่เฮือน และกูบ่แม่นนักร้องเด้อ กูเป็น CEO ซุมติ่งงดจ่มว่ากูเสียงบ่ดี ซุมพากย์ผีบ่อยาก ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับเดือดครับ FC ฮะ สืบไปสืบมาก็พอจะคาดเดาได้ว่า มีคนไปว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นเสียงไม่ดีครับ ก็เลยทำให้ผยบลงสูนโพสต์แบบนั้นลงไปครับ งานนี้ฮะ FC ไม่รอช้าออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่น
มันต้องแบบนี้ เราจะไปยอมให้มันพูดเราฝ่ายเดียวได้ไง ไม่ชอบเขาแต่เสือกมาเม้นว่าเขา พวกสรสโตเกียวมิวสิกที่หนึ่งแล้ว เดือดร้อนหยังนำเสียงผู้อื่น เขาจ้างเขาบ่ติ เขาพอใจจ้าง คันเขามักไปยืนจิบเบา จ่มให้ลูกๆซื่อๆเขาก็จ้างค่ะ ซุมติ่งปึกบ่มักเขา แถมบ่จ้างยังหามาติ เฮ้ย นาย พู้นผู้เสียงดีๆบ่ไหลหาเงินไปจ้างเขาแน่ซุมผี เสียงไหลละดี มันจั่งบ่นิ่ง ไหลไปไหลไปปังๆ ยาวๆไปจ้า ป๊าด ตัวจริงหล่อสะอาดเสียงดี เสียงใส พูดตลกเอนเตอร์เทนหน้าเวทีเลิศเด้อ เขาเป๊ะอยู่เด้นี่ ขนาดไม่ใช่นักร้องยังเสียงดีขนาดนี้ เสียงดีนิสัยแย่ก็บ่เบิ่งเด้อจ้า อดสาว่าแน่ จัดให้มันไปค่ะ
ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกมาอ่านให้ FC ได้ฟังกันครับ แฟนคลับบางรายยังย้ำด้วยว่า ไม่ว่าจะมีใครพูดว่าเสียงไม่ดีอย่างไร แต่สำหรับ FC แล้ว ความจริงใจและความมุ่งมั่นคือสิ่งที่เพราะที่สุด ข้อความลักษณะนี้ถูกกดไลค์และแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก จนทำให้บรรยากาศใต้โพสต์ดูอบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ในอีกด้านหนึ่งยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ทำไมสังคมออนไลน์จึงชอบตัดสินคนเพียงแค่เสียงอย่างเดียว ทั้งที่จริงแล้วศิลปะการร้องเพลงและการแสดงนั้นมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่เสียงเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็ได้รับความสนใจไม่น้อย และสะท้อนความคิดที่กว้างออกไปถึงการเคารพในความพยายามของศิลปินทุกคนครับ FC ฮะ
กระแสดราม่าที่หลายคนมองว่าอาจเป็นแรงกดดัน กลับกลายเป็นแรงผลักดันแรงใจ ให้แฟนคลับ FC รักและชื่นชมในตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากขึ้นไปอีก เพราะนอกจากจะมีแฟนคลับคอยสนับสนุนแล้ว ยังมีการแสดงความคิดเห็นที่มองอย่างเข้าใจ และยืนเคียงข้างศิลปินที่ตัวเองชื่นชมครับ
เรื่องราวครั้งนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากำลังใจจากแฟนคลับมีพลังมากกว่าคำวิจารณ์ด้านลบ และเป็นเกราะที่ปกป้องศิลปินให้ก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่เลือก การถูกแซะอาจทำให้สะดุด แต่เมื่อมีคนเชียร์และพร้อมยืนข้างๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ย่อมเดินต่อได้อย่างมั่นใจและแข็งแรงกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ FC